สวัสดีค่ะครัวคุณทรายค่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะจะมาทำน้ำพริกปูหลนค่ะแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะมาฝากอีกแล้วนะคะวัตถุดิบแล้วก็มีหมูบดค่ะสามขีดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือปูดำนานะคะ มีน้ำตาลมะพร้าวค่ะเกลือ มะพร้าวที่เราเหลือจากวันก่อนนะคะใส่ช่องฟิตไว้ค่ะหัวกระหางนะคะเอามาทำได้ค่ะน้ำมะขามเปียกค่ะมีใบมะกรูดนะคะพริกพริกแดงจินดาค่ะหอมแดงหั่นเป็นชิ้นนะคะต้นตะไคร้ค่ะเราหั่นบางๆค่ะหนึ่งต้นแล้วก็พริกหยวกนะคะ เรามากินกับผักสดผักลวกนะคะมีลูกเนียงค่ะมีแตงกวาผักผักลวกค่ะมีขิง หอมแดงแขกนะคะโหระพาค่ะสตอนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะน้ำพริกปูหลนแบบง่ายๆค่ะ ค่ะเราจะเอาปูเค็มนะคะปูดำนะมาลวกก่อนค่ะ น้ำให้เดือดๆนะคะลวกแล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะ เราจะลวกให้เอาความเค็มออกนะคะลวกแป๊บเดียวค่ะแล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะนี่นะเราปิดแก๊สเลยก็ตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะเราจะมาทำน้ำพริกปูหลนนะคะกะทินะคะเราใส่ไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เราจะละลายค่ะให้น้ำแข็ง ค่ะปูที่เราลวกนะคะเราจะมาแกะค่ะอันนี้เราทิ้งนะคะไม่เอาค่ะ แล้วก็จะตัดไปเลย นี่นะคะไข่กันเลย ค่ะกะทิเดือดแล้วนะคะ เราจะเอากะทินะคะที่เราเคี่ยวไว้นะใส่ไปตนในหมูบดค่ะ ค่ะเราจะเอาพริกหยวกนะคะ พริกหยวกใส่ลงไปเลยค่ะ เบาแก๊สก่อนแล้วก็พริกแดงจินดาค่ะหอมแดงนะคะใส่ไปเลยค่ะ ตะไคร้ค่ะใส่ ค่ะกะทิเดือดแล้วค่ะเราจะใส่หมูบดนะคะลงไปเลย น้ำพริกปูหลนทำไม่ยากนะคะทำง่ายๆค่ะอร่อยด้วยอิ่มพุงค่ะ เดี๋ยวเราให้หมูสุกแป๊บนึงค่ะเราจะใส่ปูเค็มนะคะที่เราลวกนะลงไปค่ะ ค่ะเดือดแล้วนะคะหมูสุกแล้วค่ะเราจะเอาปูเค็มค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ปูสุกแป๊บนึงนะคะ เราจะมาปรุงรสชาตินะคะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งช้อนชาก่อนนะคะแล้วก็เกลือไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ ให้ออกสามรสนะคะ ค่ะน้ำพริกปูหลนเราเสร็จแล้วนะคะ นี่ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราจะขอชิมน้ำหน่อยค่ะ โอเค อร่อยนะคะ รสชาติพอดีเลยค่ะ เราจะโรยด้วยใบมะกรูดค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ปิดแก๊สเลย เราจะขอตักน้ำพริกนะคะ ปูหลนใส่ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ นี่ปูเน้นๆเลยอร่อย ทำกินเองอิ่มนะคะ ไปซื้อห้าสิบบาทได้นิดเดียวเองอะค่ะ ไม่อิ่มนี่เรามาทำกินเองอร่อย ได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ น้ำพริกปูหลนเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็ทานกับผักสดค่ะ ผักลวกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ